โยสวัสดีครับพี่ตลาดช่องนักบาสยูทูบเบอร์นะครับผมหลายๆคนอาจจะเคยเห็นดูคลิปที่ผมไปคัสบูแคปใช่ไหมครับก็จะเห็นพี่คนหนึ่งนะครับซึ่งคือคนนี้ปั๊บ โอเคคือพี่คนเนี้ยเราเพิ่งมารู้ไปว่าพี่เขาอ่ะคือทีมชาติลาวเว้ยแล้ววันนี้เราได้โอกาสที่มาเล่นกับพี่เขาที่สนามบิน99บอกเลยว่าวันนี้น่าจะเดือดแน่นอนทีมชาติลาวนะครับนักบาสยูทูบเบอร์ปะทะทีมชาติลาวมาดูกันว่าใครจะเดือดใครจะไปนะเดี๋ยวเราไปหาพี่เขาดีกว่าว่าเป็นยังไงมา พี่แก่ครับสวัสดีครับ พร้อมยังพี่พร้อมยัง พร้อมยังแนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึงจริงๆเราเคยเจอกันไปแล้วที่สนามบูแคปใช่ไหมพี่
ครับผม
เดี๋ยววันนี้แบบขิงนิดนึงว่าแบบยังไง
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็คือเขาบอกว่าไม่เท่าไหร่เขาบอกว่าผมว่าไม่เท่าไหร่
เต็มที่ครับ
โอเคครับโอเคส่วนเกมจะเป็นยังไงนะครับไปดูนะครับปั๊บ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับตอนนี้ช่องเราได้เปิดพีกางเกงบาร์ที่โคตรโคตรอันตรายเลยนะครับผมลาย Ja Morant นะครับผมโดยข้างหลังเนี่ยก็จะมีลายน้องจ่าถือปืนสุด cute นะครับผมในราคา390 บาทนะครับสามารถดูเรื่องเพิ่มเติมได้ที่ IG และ Facebook เลยนะครับผม
เชี่ยโคตรไหว พี่โอเค เชี่ยไวมากไวมากไวมาก เชี่ยโคตรโหด ที่โดนพี่เขาหลอกแบบ ลงแล้ว
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นะครับ
เท่าไหร่แล้ว
3-1เดือดเดือดเดือดพี่เขาไวมาก
แกะลุย
ตอนนี้เราต้องงัดทุกอย่างที่เรามีออกมาใช้อ่ะ อุ้ยหลุดมือ อุ้ย ถ้าน้องๆสงสัยว่าทำไมพี่ถึงถอยไปนะครับ พอดีพี่เห็นเขาวอร์ม3แต้มโคตรแม่น อะไรวะ เฮียเกือบแพ้แล้ว ไฮไลท์ไฮไลท์พี่ไฮไลท์สวยสวย
พี่ตูถ่ายอยู่ใช่ไหม
ครับผม มีอะไรพี่ตั๊ก
ฝากเอาเครื่องมาไว้ให้แล้ว ใช้ออกงาน
อ๋อ
โอ้ ว้าว ยากอ่ะ มา8-4 3 แต้ม2 ลูก เฮ้ย ยากมากพี่เขาแบบ สูงยาว โอ้ เหี้ยเลย ก็ปิดสุดตัวนะ ขอบคุณมากครับ โคต
ยังไงครับยังไง
รไวอ่ะพี่ผมคิดว่าพี่จะเล่นเซนเตอร์ พี่ไม่ได้เซนเตอร์ใช่ไหม
ไม่ ไม่ครับ เล่นเป็นเขาเรียกอะไรอย่างนี้
อะไรถ้าเป็นที่โน่นเขาเรียกอะไรพี่
เรียกแค่หลัง
อ๋อเล่นหลังก็คือไม่ได้เล่นข้างหน้าเล่นข้างหลัง
ใช่ครับ
feel มันจะเหมือน power forward
ใช่ power forward ครับ แต่ไม่รู้ไทยเขาเรียกอะไรปีกหรือว่าอากาศ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่รู้ว่าเล่นข้างหลังนั่นแหละผมรู้ที่ว่าแต่เป็น power forward อ่ะเพราะว่าพวกกาปีกจะเล่นข้างหน้าอะไรเงี้ยใช่โคตรไวนะครับน้องๆโอเคอยากฝากอะไรไหมพี่รายการแข่งขันที่แบบใกล้จะมาถึงแล้วนะครับนี้แบบโปรไฟล์ไว้
ก็ฝากติดตามด้วยครับเพราะว่าตอนนี้กำลัง คัดตัวเข้าทีม ชุมพรบูแคป
ชุมพร
ก็ ติดแล้วแต่ว่ายังรอเขาเรียกตัวอยู่
โอเคครับพี่ผมบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเรามากนะครับผมนี่ผมก็ขอบคุณพี่วันนี้มากเลยครับที่มอบโอกาสดีๆให้ผมจริงๆผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอทีมชาติลาว
อ่า ครับผม
อันนี้พี่ติดนานนะครับหรือว่าตอนปัจจุบันยังติดอยู่
ก็ติดนานแล้วครับจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อพี่ อ๋อปัจจุบันก็ยังติดเล่นอยู่โอ้และเรียวเจอทีมชาติลาวปัจจุบันถ้าทีมชาติลาวนี่ยังมีแบบคนเดียวกับพี่ไหม
ปัจจุบัน ไม่ค่อยมี
อ๋อไม่ค่อยมีพี่เดือดสุดเลย
ใช่ครับ
เย้ครับผมโอเคนะครับขอบคุณพี่มากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับว้า
ไว้เจอกันไหมครับ
ใช่ โอเคนะครับบอกเลยว่าแข่งกับพี่เขาคือเดือดจริงแบบ ไวคือในคลิปไม่รู้ว่าเห็นมันว่าไวแต่ว่าเจอจริงๆคือไวมากแล้วทุกอย่างให้มาปิดเลยนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่แป้นบ้านเขานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแป้นบ้านเขาเมื่อไหร่ผมว่าน่าจะเดือดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนเราสั่งซื้อกางเกงดีๆนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมกางเกงบ้านไรจามอนแลนด์นะครับผมในราคา390 บาทนะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งซื้อ ได้แล้วโอเคถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ Facebook หรือว่า IG ได้เลยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับพาจีนปั๊บ